ครับ คาดว่าเป็นภูเขาไฟเก่าครับ ซับซ้อนแบบนี้เลยนะครับ แท่งหินตรงนี้นะครับ เป็นแท่งแบบนี้ครับ น้ำตกแท่งหินอัคนีนะครับ แตกก้อนนี้เลยครับ ความงดงามของน้ำตกตรงนี้ครับ มีเงาน้ำตก กระทบกับพื้นน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อัคนีเราเองนะครับ ก็เห็นน้ำมาจากข้างบนนะครับ มาเล่นน้ำน่าจะขึ้นไปได้นะครับ จะขึ้นไปได้นะครับ น้ำก็โผล่มาจากด้านบนนะครับ เห็นน้ำลิบทางโน้นครับ น้ำลงมาจากร่องโน้น ทางนี้เด็กๆ หรือคนมาเล่นน้ำน่าจะขึ้นไปได้นะครับ มีทางขึ้นเลาะก้อนหินนี่ไป อ้อมไปทางโน้นครับ อ้อมไปสู่ชั้น 2 โน้นครับ น้ำตกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ น้ำตกอัคนี เป็นน้ำตกขนาดเล็กครับ ที่แฝงตัวอยู่ในหุบเขาหมู่บ้านแห่งนี้ครับ อยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ มีแอ่งน้ำให้เล่นนะครับ มีแอ่งน้ำให้เล่นอยู่นะครับ ส่วนน้ำตกตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ลงมาถึงชั้นข้างบนนะครับ มีชั้นล่างครับ ชั้นล่าง มีการกั้นน้ำลงไปเพื่อใช้ทำการเกษตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ชาวบ้านก็กั้นน้ำนะครับ ทำการเกษตรนะครับเนาะ จากน้ำตกแห่งนี้นะครับ กั้นไปสู่ทำการเกษตรต่างๆ ครับ ชาวบ้านที่นี่นะครับ เสาหินอัคนีนั่นเองครับ ประมาณนี้ครับเนาะ